กฎแห่งกรรมเป็นกฎที่ยุติธรรมหรือไม่อยากจะยกตัวอย่างว่าสิ่งที่ว่าไว้ในพระไตรปิฎกก็คือผลของการกระทำกฎแห่งกรรมถ้าเราฟังผิวเผินแล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเราก็อาจจะให้ความหมายหรือตัดสินว่ามันเป็นกฎที่ยุติธรรมหรือว่าบางท่านอาจจะบอกว่ามันไม่ยุติธรรมแต่หลวงพี่อยากจะยกเรื่องราวในพระไตรปิฎกที่ว่าไว้ในพระไตรปิฎกก็คือวันเวลาในนรกและในสวรรค์นั่นเองถ้าเราทำความดีเราได้ไปสวรรค์และเราทำบาปอกุศลเราไปตกนรกแล้ววันเวลาในสวรรค์เป็นยังไงวันเวลาในนรกแตกต่างกันยังไงเรามาฟังดูสวรรค์มี6ชั้นชั้นที่1จาตุมหาราชิกา1วัน1คืนเท่ากับ50ปีบนโลกมนุษย์สวรรค์ชั้นที่2ดาวดึงส์1วัน1คืนเท่ากับ100ปีสวรรค์ชั้นที่3ยามานะ1วัน1คืนเท่ากับ200นะชั้นที่4 400ชั้นที่5 800นะชั้นที่6 1,600 ปีซึ่งเราไปอยู่ในบนสวรรค์สมมติว่าไปอยู่บนสวรรค์ชั้นที่1นะ50ปีทิพย์นะก็เอา50ปีคูณ365วันนะแล้วก็คูณ 1,000 ไปนั่นก็คือเป็นวันเวลาที่เราจะไปอยู่นะบนสวรรค์หรือว่าเราทำความดีให้ไปอยู่สวรรค์ชั้นที่สูงที่สุดเลยก็คือ1วัน1คืนเท่ากับ 1,600 ปีคูณ365วันเข้าไปแล้วก็คูณ 1,000 ปีทิพย์เข้าไปนะนี่ก็คือเป็นเวลาในสวรรค์หรือว่าหลวงพี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะหลวงพี่นะคิดเลขให้ดูเลยนะครับ1วัน1คืนเท่ากับ 1,600 ปีคูณ365วันเท่ากับ 584,000 แล้วก็คูณ 1,000 ปีทิพย์เข้าไปนี่ก็คือเท่ากับ584ล้านปีนะนี่คือเวลาเราทำความดีดีที่สุดเลยไปสวรรค์ 1,000 ปีทิพย์เราอยู่บนสวรรค์ได้584ล้านปีแล้วมาดูนรกขุมที่ตื้นที่สุดนะ1วัน1คืนเท่ากับ9ล้านปีคูณ365วันแล้วก็คูณ500ปีนรกเท่ากับ 1,642,500 ล้านล้านปีนี่คือความแตกต่างให้ทุกท่านไปพิจารณากันเองว่ากฎแห่งกรรมเป็นกฎที่ยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม เจริญพร